แจ้งอาการ Kawasaki ER6N นะครับ ตอนนี้เอ่อเริ่มต้นโดยผมในการเริ่มเบื้องต้นในการเช็คก็เปิดแต่เบาะก่อนนะครับ แล้วก็ทำการเช็คดูดูแล้วก็เปิด แกะ เอ่อจะถอดถังน้ำมันนะครับ อ่า ตอนนี้คือจะแกะถังน้ำมันออกก่อนเบื้องต้นจะเช็คเบื้องต้นนะครับ ว่ามีรอยกัดมาตอนนี้คือผมเจอคือ หนูกัดสายไฟนะครับ รถคันนี้ปีสิบหกนะครับ ผมได้การรื้อหม้อกรองออกมาเสร็จปุ๊บแล้วผมได้ทำการถอดไส้กรองอากาศออกก่อนนะครับ รื้อมาเสร็จปุ๊บแล้วเจอคือหนูทำรังอยู่ในหม้อกรองอากาศนะครับ
โอ้ ลงแปลงให้เรียบร้อยนะครับ
อ่า นี่ครับสาเหตุหลักๆเลยแล้วก็เกิด
ครับ สภาพใช้งานไม่ได้แล้วนะครับ
เปิดหม้อกรองมาเสร็จปุ๊บแล้วเจอพวกประเก็นฝาครอบวาล์วรั่วนะครับ
เก็บฝาวงฝาวาล์วแปลงหมดแล้วนะครับ
แล้วผมได้ทำการแจ้งเจ้าของรถนะครับ เจ้าของรถเขางบน้อยนะครับ ก็เลยยังไม่เปลี่ยนนะครับ ผมได้ทำการคือล้างเดินลิ้นเร่งใหม่นะครับ จะทำการล้างลิ้นเร่งใหม่ แล้วก็ทำความสะอาดเบื้องต้นไปใหม่ครับ อันนี้คือจะจะแจ้งก่อนนะครับว่ามันมีปัญ